อย่าอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามา มือซอมบี้มือซอมบี้เฮ้ยมือซอมบี้
R S D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ เฮ้ยอากาศดีจังเลย งีบดีกว่า เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรเหมือนแปลกๆเลย เฮ้ยมีเสียงอีกแล้วอ่ะเสียงน่ากลัวมากเลย เอ๊ะเสียงอะไรนะ เฮ้ยนี่มันซอมบี้นี่นะไปแล้วไป เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามา ขอร้องอย่าเข้ามา มือซอมบี้มือซอมบี้ เออช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ยนี่มันปืนนับนี่นะ ไปยิงซอมบี้ดีกว่า คราวนี้แหละเสร็จฉันแหละ เฮ้ยซอมบี้มาเยอะมากเลย เฮ้ย ยิง มันเริ่มเหลือกันนิดเดียวแล้วยิงต่อดีกว่า เฮ้ยเหลืออีกแค่สามตัวยิงต่อดีกว่า บัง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  ลูกกระสุนหมดแล้ว ไม่ไหวแล้วไปดีกว่า ไปดีกว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยบอกด้วย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ หรือว่ามันจะเป็นระเบิด มูระเบิดจริงๆด้วย คราวนี้แหละซอมบี้ไม่รอดแน่ ระเบิดมาแล้ว เย้ภารกิจสำเร็จแล้วเย้เย้เย้ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย